อัปเดตใหม่ patch ล่าสุดนะครับ เตรียมต้อนรับตัวละคร collab ตัวที่สองของเกมหวังหลินนะ ตัวละครมาพร้อมกับทางด้านของกิจกรรม และมีทางด้านของวิหารเทพให้เราไปเล่นในกิจกรรม เตรียมพร้อมสำหรับตัวละครใหม่เข้ามีอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปแวะดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนะครับอันนี้ <coughs> จารจะคั่นกิจกรรมที่จารดองเอาไว้ประมาณสองกิจกรรมโดยประมาณสองหรือสามกิจกรรมนะครับพอดีตัวละคร collab มันมาพร้อมกับตัว patch ใหม่นะก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับโดย patch ใหม่นี้นะครับก็จะมีทางด้านของตัวเป็นกิจกรรมมาใหม่ที่เป็น ตัวหวังหลินนะครับซึ่งจารนับเวลาแล้ว คืนวันอังคารเวลาห้าทุ่มคิดว่าหวังหลินจะเข้ามันเข้าวันที่หนึ่งอ่ะ ดังนั้นถ้าเป็นวันที่หนึ่งมันจะเข้าประมาณห้าทุ่มเสมอๆครับก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องมาทำกิจกรรมเล่นกันซะหน่อยอืมติดปีอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่วิหารเทพของถังซานกันก่อนว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมกันเข้ามาบ้างนะครับ ภายในวิหารเทพนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำนะได้เจอกับพบปะเทพต่างๆนะครับมาพูดคุยนะอันนี้ก็ทำเป็นระบบใหม่เข้ามาน่าจะ อิงอิงรอเลเวลหนึ่งร้อยครับอันนี้คือที่จารคาดเดานะเพราะว่าเขาได้เหมือนปูความเป็นเทพขึ้นมาเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเลเวลร้อยครับมีลงหลงอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีสัตว์อยู่ที่นี่ อันนี้เราสามารถบินได้ด้วยนะครับนี่ไม่ต้องเดินเทพที่ไหนเขาเดินกันครับ ไป เรามีปีกแล้วก็บินครับ แหมถ้ามันอยู่ในเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยโหน่าจะมันน่าดูเลยนะอันนี้นะครับโอเคเราลงมา อันนี้จะเป็น quest ที่เขาให้ให้กับทำตอนที่ patch อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาน่าจะประมาณ สองสาม วันที่แล้ว โอ้โหบินอยู่ก็คุยได้ครับคิดว่าต้องลงพื้นก่อนค่อยคุยได้นะเนี่ย อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อสัตว์เทพครับ เอาไงให้คุยเพิ่มเหรอ สบายเลยครับโอ้โห ถือว่าเขาทำรอบนี้นี่ทำ feature ขึ้นมาเยอะมากนะคิดว่าเวลร้อย น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ ได้จับได้สัมผัสนะครับในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยนะที่ต้องมารอดูกันว่าแหวนใหม่หรือว่าอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การอัพวิวัฒนาการแหวนพวกนี้น่าจะมีแบบขั้นแบบใหม่เหมือนจารเห็นแวบๆว่ามี spoil patch ใหม่เข้ามาหลายส่วนมากๆนะเดี๋ยวต้องรอเข้ามาอีกทีเดี๋ยวจารทำลองทำสรุปไปให้นะครับ คิดว่าน่าจะได้รุ้นได้เล่นอะไรแน่ๆเลยอ่ะเออ คงไม่ใช่เป็นแค่ถังซานคนเดียวที่จะเป็นตัวละครที่ยืนตำแหน่งที่เจ็ดนะครับอาจจะมีหลายๆตัวละครที่อาจจะมี mechanic การเล่นที่หลากหลายแต่ว่าประเด็นคือใช้แหวน หนึ่งล้านปี ซ้ำกันได้ไหมหมายถึงว่าใช้ร่วมกันได้ไหมอ่ะ อ่ะโอเคเนี่ยทำ quest ครับเขาก็จะได้ quest นี้มานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนเป็นตำแหน่งตำหนับนะ ตำหนับตำรับนะครับ แล้วก็จริงๆที่สุ่มอ่ะมันไม่มีที่สุ่มอ่ะ อ๋อเราจะเข้ามาที่นี่ครับ วิหารเทพได้เลยครับ ว้าวนี่แมปใหม่ครับ มีเทพต่างๆอยู่ที่นี่ครับทุกคนล้วนเป็นเทพทั้งนั้นครับ เทพถังซานเทพเสี่ยวอู่นะครับ ถือว่าเป็นแมปใหม่ที่เขาเสริมเพิ่มเติมแต่งเข้ามานะไอ้ตั๋วเมื่อกี้เป็นตั๋วสำหรับสุ่มถังซานจันคิดว่าต้องรอตู้เขาเข้ามานะครับตู้จะเข้ามาเป็นแบบ เป็นช่วงๆนะครับเป็นช่วงๆโอ้มีอาวุธมี ที ศูนย์ แล้วก็เหมือนเห็นแพทใหม่เนี่ยเหมือนจะมีเรื่องของ Artifact ด้วยนะครับที่อัปเกรดขึ้นอีก อ่ะแล้วก็มาพูดถึงหวังหลินครับอันนี้จันจะรีบลงคลิปไปเพราะว่า คืนพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วนะครับนี่กิจกรรมต้อนรับหวังหลินนะครับเขาก็แจกเป็นตั๋วมีไส้กรอกนะครับเป็นตั๋วสุ่มถังซานแล้วก็ตั๋วที่เป็นใบวงกลมนี้คือตั๋วสำหรับสุ่มแหวนนะครับแหวนล้านปีแหวน ห้าหมื่น ปีแหวน เจ็ดแสนห้าหมื่น ปีพวกเนี้ยที่เป็นแหวนของตัวถังซานนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นกิจกรรมให้ทำโดยอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวผลึกนะครับการันตีเจ็ดห้าร้อยยี่สิบ ห้าสิบนะของรางวัลจะมีเป็นหลงหลงเป็นตัวละครเลยครับ อารมณ์เรียกบ้านๆคืออารมณ์แจกหลงหลงอะแล้วก็จะมีแหวนครับอันนี้คือแหวนหลงหลงนะครับการันตีหนึ่งร้อยยี่สิบแหวนเลือกได้หลงหลงแล้วก็จะมีกระดูกหลงหลงแขนขาอกแต่ว่าเป็นชิ้นธรรมดานะไม่ได้ฟิวชั่นนะครับ อันนี้เราสามารถรับฟรีได้จากตัวภายในกิจกรรมด้วย มันเป็นเหมือนกิจที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยมาขั้นให้กับเราครับเนี่ยสามารถซื้อได้หกหยวนสิบสองหยวนกิจกรรมเจ็ดวันนะครับก็จะหมดประมาณช่วงหวังหลินเข้ามาพอดีเป๊ะๆแต่เซิร์ฟไทยต้องมารุ้นกันนะครับว่าตัวละคร collab จะเข้าหรือเปล่า นะครับ เนี่ยเขาก็แจกอุ้ย แจกดีอยู่นะแจกเป็นแต้มนะครับแต้มด้านล่างนี้คือแต้มนับรวมของตัวทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดรวมกันเขาเขาให้เป็นแต้มนะได้มาล้านกว่านี่คือทั้งเกมอะเกมเรามีคนเล่นกี่คนเนี่ยเขาจะนับรวมกันแล้วก็ให้อันนี้พวกนี้มา เดี๋ยวเรารับจะไปแล้วก็ไปเปิดเล่นหน่อยละกัน อ่ะแล้วก็รับรางวัลเสร็จนะครับอันนี้มานับถอยหลังเห็นไหม นี่ครับเป็นเหมือน artifact หรืออะไรสักอย่างของตัว เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพู่กันหรืออะไรนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าที่คนจีนแบบพวกขงเบ้งชอบถืออ่ะ จารย์ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันครับอันเนี้ย เหมือนจะสุ่มลดการันตีจากสาม สี่ร้อยหรือสามร้อยห้าสิบป่ะอันนี้คือมึง นี่มึงตัดสินกูว่ากูจะเกลือโดยการที่ตัวละคร collab ลดการันตีให้เหรอ และสำหรับใครนะครับที่อยากดู cinematic เดี๋ยวเดี๋ยวตอนทำคลิปเดี๋ยวจารย์พาเปิดให้ดูนะครับมันมี cinematic เปิดตัวของอันนี้ก็คือตัวเนี้ย อ๋อนี่ไงจริงด้วยครับลดปลุกพลังจากสี่ร้อยเหลือสามร้อยห้าสิบครับโอ้โหดูถูกกันเกินนะครับลดการันตีลงหวังหลินก็เอามามาเปิดได้เลย คือ cinematic ของตัวเปิดตัว login นะครับเปลี่ยนมาอีกแล้วถังซานสองเทพอยู่อยู่ไม่ถึงสองเดือนเลยมั้ง cinematic อะขยันทำมากเลยภาพปก login น่ะ นะครับอ่ะอันนี้ทำ quest ประจำวันแบบเฉยๆเปื่อยๆนะยังไม่ได้เน้นทำอะไรมากมายได้มา กี่ลูกวะยี่สิบสองลูกเปิดฮาๆดิ แต่ก็ไม่น่าได้อะไรหรอกครับ คิดว่านะ ทำ quest ทั้งหมดจันว่าได้ไม่ถึงมั้งห้าสิบลูกอะ จริงจริงเออเนี่ย ก็เปิดเอาเปิดเอาสนุกครับมันเป็น quest ได้ของฟรีด้านล่างไงทั้งตั๋วทั้งเพชรทั้งไส้กรอก เอาไว้หาที่เหลือก็ทำเป็นพวก quest ประจำวันนะครับแต่ดีสุดคงเป็นการลดการันตีนี่แหละเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับมาเจอกันกับตัวละคร collab ตัวที่สองของเกมเรากับหวังหลินว่าจะเป็นยังไงนะถ้าคืนพรุ่งนี้เขาก็อาจจะแวบๆมาตอนช่วงห้าทุ่มนะครับต้องรอตู้เข้าชัวร์ๆจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวขึ้น stream ฟรีนะเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับช่วง patch ใหม่เข้ามาพร้อมกับกิจกรรมตัว collab ใหม่นะครับแล้วก็มี map ใหม่ให้เราไปเดินที่วิหารเทพแล้วเท่ากับว่าตอนนี้น่าจะเป็นการเกริ่นๆว่าเวลร้อยเนี่ยใกล้จะ มาเจอมาเจอเราแล้วนะครับสำหรับตัว เกมถังซานของเรานะเวลร้อยไม่รู้จะเป็นยังไงแต่เหมือนเคยเคยดูในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับเลเวลเข้าไปสองร้อยอ่ะ เอออีกการอีกยาวนานอีกไกลครับเล่นแบบชิลๆสบายๆของเราต่อไปนะครับเผื่อได้รอลุ้นรอเล่นตัวไหนที่เราอยากจะเล่นนะสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักและฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ